คืนนี้เจอกันที่ ร้านห้างแก้วบุรีนะครับสะพานสี่นะครับผมระยองนะครับเจอกันกับน้องออโต้สีโคตะบองนะครับ ประธานฮ่างนะครับปอบดำและก็บาร์ดีเอ็นนะครับ ที่ร้านห้างแก้วสะพานสีระยองพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจให้ โว้ย ครับผมเจอกันคืนนี้ครับวันที่สองพฤศจิกายนนะครับหน้าเวทีเจอกันพี่น้อง สาม มีคนอยากให้เจอพี่ทิศ ให้ชกกับพี่ทิศ พี่ทิศไม่ชกกับผมหรอกดูแข้งผมก่อน ผมกลัวพี่ทิศที่ไหน ดู แข้งผมหนักขนาดนี้พี่ทิศไม่กล้าเจอผมหรอก